สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดในเดือนสิงหาคมนะคะ ของหมอรินนะ วันแรกมาเริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ การงานช่วงนี้ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ให้ใช้ความรู้ความสามารถ ในการทำงานทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ จะทำให้อาชีพที่คุณทำอยู่ มีความโดดเด่น แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ จะมีโชค แล้วก็จะมีโอกาสดีๆ แล้วก็มีคน support ที่ดีในเรื่องของการงาน นี่คือคนเกิดวันจันทร์นะคะ มาในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้จะใช้ เงินหมดเปลืองไปกับความสวยความงามนะคะ หรือข้าวของที่ ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรมากมายนะคะ ใช้ออกแนวสุรุ่ยสุร่ายนิดนึงนะคะ เป็นคนใจใหญ่ตัดสินใจเร็ว ทำให้ไม่ค่อยมีสติในการใช้ จ่ายในเรื่องของการเงินเท่าที่ควร ในเรื่องของความรักช่วงนี้จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะ คุณเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีนะ คุยกับใครก็ทำให้คนรู้สึกอยากคุยกับคุณนะคะ แต่เป็นคนรักง่ายหน่ายเร็ว แต่บทที่จะรักใครจริงจังขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นคนรักแบบ ไม่ลืมหูลืมตา รักแบบไม่มีเหตุผลใจอ่อนแล้วก็ขี้สงสารนี่คนเกิดวันจันทร์นะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของอวัยวะเกี่ยวกับช่วงล่างแล้วก็ข้อต่อต่างๆ เช่นโรคเกาต์ อัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเอ็นฉีกขาด หรือว่าเส้นตึงนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์ มาต่อกันที่คนเกิดวันอังคารนะคะ การงานของคุณช่วงนี้นะ ให้ใช้เทคนิคและวิธีการที่ฉลาดนะคะ ในการบริหารงาน คุณเป็นคนแก้ไขปัญหาได้ดีนะคะ ให้ ใช้ความเด็ดขาดของคุณนะคะ ให้เป็นประโยชน์ คุณเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ มีความมั่นคงที่ยิ่งใหญ่รออยู่ข้างหน้า ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ใช้จ่ายเงินอาจจะเพราะในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือ มีคนมาขอความช่วยเหลือจากคุณแต่ คุณจะช่วยใครก็อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ต้องรู้จักเก็บออม บริหารการเงินให้ดี แล้วจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก เป็นคนค่อนข้างเลือกที่จะคบคนนะคะ ฉะนั้น คุณจะคบหากับใครก็แล้วแต่จะต้องใช้เวลานานนะ จะไม่ใช้ระยะเวลา สั้นๆในการคบหาดูใจใครนะคะ แต่ถ้าคิดจะจริงจังกับความรักกับใครขึ้นมาสักคน คุณจะจริงจังแล้วก็ซื่อสัตย์กับความรักมากๆเลยนะคะ แต่ให้ลดการเอาแต่ใจตัวเองนิสัยแบบเด็กๆลงนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจนะ หัวใจโต ลิ้นหัวใจรั่ว ไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือว่าเกี่ยวกับสายตาพวกต้อหินต้อลม หรือว่าต้อกระจกนี่คือของคนเกิดวันอังคารนะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันพุธนะ การงานช่วงนี้ต้องใช้สติปัญญาและความจำค่อนข้างสูงและต้องใช้ความ พลิกแพลงในเรื่องของการงานจะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเงินต้องรู้จักควบคุมรายรับรายจ่ายของตนเองให้เกิดขึ้นอย่างเหมาะสมนะคะส่วนใหญ่จะมาจาก การประสานงานนะคะการเดินทางจะทำให้คุณได้เงินแล้วก็ทำให้คุณสามารถสร้างฐานะ ในเรื่องของการเงินขึ้นมาได้ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นเรื่องของความต้องใช้เหตุและผล เข้ามาเป็น ที่ตั้งในเรื่องของความรัก จะมีโอกาสนะคะ คบคนที่เป็นผู้ใหญ่ คุณเป็นคนจริงใจไม่เสแสร้งนะคะ คู่ของคุณควรจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือไม่ก็เป็นคนต่างถิ่นหรือว่าต่างประเทศนะคะในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยเกี่ยวกับมะเร็งหรือโรคที่ต้องรักษาเรื้อรังที่ไม่ได้รักษาครั้งเดียวแล้วหายขาด แล้วให้ระมัดระวังในเรื่องของมีเกณฑ์ผ่าตัด หรือถ้าเจ็บป่วยก็จะเป็นการรักษาที่ยาวนานที่จะไม่หายขาดในทันทีนี่คือ คนเกิดวันพุธนะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันพฤหัส การงานช่วงนี้นะคะ คุณจะสามารถบริหารจัดการงานได้อย่างมีระบบระเบียบวินัยนะคะ ทำให้งานของคุณมีความก้าวหน้าแล้วก็มั่นคงในเรื่องของการเงินช่วงนี้ต้องเร่งหาเงินทุกวิถีทางนะคะเงินมาง่ายก็ออกไปง่ายเหมือนกันช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะในเรื่องของความรักนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์เจ้าชู้แต่อาจจะออกแนวรักง่ายหน่ายเร็วนิดนึงนะคะฉะนั้นไปปรับเปลี่ยนในเรื่องของเบื่ออะไรง่ายๆนะคะจะดีขึ้นคบหาดูใจ ช่วงนี้อาจจะคบหาดูใจใครหลายคนในช่วงระยะเวลานี้นะคะยังไม่รีบเลือกใครนะ ในเรื่องของสุขภาพ คุณเป็นคนไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบไปหาหมอถ้าคุณไม่เจ็บไข้ ได้ป่วยแบบหนักๆจริงๆคุณจะไม่ไปเลยแต่ช่วงนี้ให้ระมัดระวังถ้าคุณจะป่วยมีโอกาสที่จะป่วยหนักฉะนั้นควรดูแลตัวเองให้ดีนะคะถ้ารู้ตัวว่าป่วยอยู่รีบไปหาหมอซะตั้งแต่เนิ่นๆนะคะมาต่อกันที่คนเกิดวันศุกร์นะ การงานของคุณช่วงนี้นะคะ คุณเป็นคน จิตใจดีชอบบริการชอบอาสางานที่คุณทำนะทำให้คุณสามารถทำได้ทุกตำแหน่งใครมอบหมายอะไรก็สามารถทำได้และที่สำคัญ ทำงานออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีไม่มีที่ตินะคะเป็นคนมีความมานะแล้วก็อดทนในเรื่องของการเงินสามารถ จัดสรรการเงินได้เป็นอย่างดีแต่อาจจะถูกหยิบยืมจากญาติสนิทมิตรสหายหรือว่าคนใกล้ตัวนะคะฉะนั้นจะช่วยใครก็ พิจารณาคิดให้ดีๆนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวัง การ ลงทุนที่ผิดพลาดเกิดขึ้นนะในเรื่องของ ความรัก เป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะแต่ไม่ชอบให้ใครมาจำกัดอิสรภาพของคุณไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบคุณฉะนั้นคนที่จะชอบคนที่เกิดวันศุกร์อย่าไปตีกรอบคุณอย่าไปตีกรอบคนที่เกิดวันศุกร์ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาไปได้ดีนะคะในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะคะ มีอาการปวดหลังปวดกล้ามเนื้อ เคล็ดขัดยอกความดันแล้วก็ไมเกรนมาต่อกันที่คนเกิดวันเสาร์นะคะ การงานของคุณช่วงนี้ แบกรับภาระที่หนักหน่วงวุ่นวายนะคะให้ระมัดระวังถูกใส่ร้ายหรือถูกคนอื่นโยนความผิดมาให้ช่วงนี้จะมีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่เสมอให้ลดความดื้อความรั้นความดันทุรังของตัวเองลงแล้วจะดีนะคะ ในเรื่องของการเงิน ให้ วางแผนการเงินให้ดีนะคะคุณจะมีสมองในการทำมาหาเงินกล้าเสี่ยงกล้าลงทุนได้อย่าง ฉลาดรอบคอบนะคะการเงินช่วงนี้ถ้าลงทุนดีคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแต่ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะในเรื่องของความรักนะคะคุณจะได้คู่ครองที่ดีความรักที่ราบรื่นใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันจนถึงบั้นปลายของชีวิตคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็มีโชคในเรื่องของคู่ครองนะคะในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้จะมาจากการหักโหมงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอไม่ดูแลตัวเองแล้วก็ให้ระมัดระวัง โรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหลอดเลือดโรคหัวใจซึ่งส่วนใหญ่ จะไม่ค่อยป่วยแต่ถ้าป่วยก็คือหนักนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสายตาแล้วก็การปวดหลังด้วยนะคะมาต่อกันที่คนเกิดวันสุดท้ายคือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคุณช่วงนี้สามารถทำงานได้หลากหลายอาชีพสามารถหารายได้พิเศษได้จากหลายทางนะคะ เด่นในเรื่องของการประสานงานพูดคุยใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาเก่งในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการชักหน้าไม่ถึงหลังเงินเข้าเร็วก็มีเหตุออกเร็วเหมือนกันฉะนั้นช่วงนี้ใช้เงินแบบมีสติแล้วคุณจะได้เงินมาจาก เงินที่ไม่ถูก ไม่บริสุทธิ์หรือไม่ถูกกฎหมาย ในที่นี้ก็คือเช่น ธุรกิจสีเทา การเสี่ยงดวงการพนันนะคะ คุณจะได้เงินมาจากตรงนี้ ความรัก คุณเป็นคนเข้าใจยากนะ ฉะนั้นคู่ที่จะอยู่กับคุณได้ต้องเข้าใจคุณมากๆ แล้วก็ต้องปรับตัวเข้าหาคุณด้วย ส่วนใหญ่จะคบหากันแบบเพื่อนก่อนแล้วค่อยพัฒนาไปเป็นแฟนแล้วก็คู่รักนะคะ จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ยั่งยืน คุณเวลาบทจะใส่ใจก็ใส่ใจคนรักดี ถ้าบทจะนิ่งเฉยก็จะนิ่งเฉยไปเฉยๆ ฉะนั้นควรปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ ในมาเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์ ให้ระมัดระวังความเครียดไมเกรนโรคซึมเศร้า ควรดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ถ้าอายุนะคะประมาณหลักเลข 6 ขึ้นไปแล้วให้ระมัดระวังเกี่ยวกับพวกมะเร็งเต้านมนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของหมอรินนะคะ เป็นกำลังใจโดยการกดหัวใจแล้วก็กดแชร์นะคะ ไม่อยากพลาดนะคะ ให้กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดขอบคุณที่ติดตามค่ะ